ดนตรีเด็กเล็กมันส่วนใหญ่แล้วมันคือการที่เราเอาดนตรีไปสอนในเด็กเล็ก แต่คราวนี้ทำไมถึงเรียก music and movement เพราะว่าเด็กต้องขยับ สิ่งแรกหรืองานแรกงานของเด็กๆคือเล่น เพราะฉะนั้นเนี่ย music and movement มันเหมือนการเชื่อมการเล่นให้เป็นระบบให้มากขึ้น เล่นผ่านเสียงดนตรีเล่นกับดนตรีเล่นยังไงให้มันมีการพัฒนาการให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเขาเลยเอา music เนี่ยมาลิงก์กับ movement เพราะว่าการที่จะเอาเขามานั่งเรียนแบบ traditional หรือการเรียนแบบนั่งจดนั่งจำอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่เหมาะกับเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะ ดังนั้นการเรียนหรือเขาเรียกว่า education through music เนี่ยคือการเรียนผ่านดนตรีไม่ว่าจะเป็นหัวข้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะกระตุ้นให้เด็กคนคนหนึ่งเนี่ยเขาจำในสิ่งหรือหัวข้อหรือ topic ที่เราเรียนเนี่ยได้มากๆเลย คือจำไปนานเลยจำไปตลอดชีวิตเลย เพราะว่าเขาได้ experience หรือได้ประสบการณ์ ผ่านทาง movement หรือการเคลื่อนไหวของตัวเองนั่นแหละ ถึงแม้ว่าเราอยากจะให้คุณลูกเรียนดนตรีหรือไม่เรียนดนตรีก็ตามเนี่ย อันนี้มันจะมาช่วยพัฒนาการทุกอย่างของร่างกายในเป็นองค์รวม อย่างเวลาเราต้องรอ เวลาเราต้องฟัง มันจะทำให้เราเนี่ยโฟกัสหรือการจดจ่อในสิ่งที่ทำสิ่งสิ่งหนึ่งได้ดีขึ้น การที่เราต้องทำหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กันมันก็เป็นการฝึกประสาทไปด้วยเหมือนกันว่า นอกจากโฟกัสแล้วเนี่ยยังต้องแบ่งแยกประสาทนะว่าตรงนี้ทำอันนี้ตรงนี้ทำอย่างหนึ่งหรือการคิดล่วงหน้าแต่อยู่กับปัจจุบันงงไหมว่าคิดล่วงหน้าอยู่กับปัจจุบันยังไง คือเราต้องมี plan แต่เราต้องอยู่กับปัจจุบันเสมอ อย่างเช่นสมมติเวลาเราเล่นเครื่องดนตรีอย่างเงี้ยถ้าเราไม่อยู่กับปัจจุบันตรงที่เราเล่นอยู่พังแน่นอน แต่ถ้าเราไม่ plan เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องไปไหนสิ่งหนึ่งที่อยู่ใน music ที่มันสำคัญมากคือ direction direction ก็เหมือนกับเวลาเราพูดเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราจะพูดอะไร เวลาเราเล่นดนตรีแล้วมันไม่มี direction คือเราเล่นไม่รู้เรื่อง เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไร เราไม่รู้ว่าเราจะสื่ออะไร แล้วไม่รู้ว่าเราจะสื่ออารมณ์อย่างไร เช่นการดนตรีจะสอนให้มนุษย์สามารถสื่อสารได้ ว่าเราต้องการอะไร สื่อสารอย่างเป็นระบบ สื่อสารอย่างเป็นวิธี สื่อสารอย่างเป็นระเบียบ แล้วให้คนเขาเข้าใจเรา แต่สมมุติเราสื่อสารอารมณ์ของเรา เราสื่อสาร message ของเรา หรือข้อความของเราผ่านทางดนตรีเป็นเงี้ย มันทำให้การสื่อสารด้านอื่นเนี่ยดีขึ้นไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันจะช่วยแทบทุกอย่างเลย ช่วยฝึกระบบการทำงานจัดระเบียบของชีวิตทำให้อารมณ์สงบขึ้น รู้จักรอเป็น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเรียนดนตรีแล้วไม่ได้จะเป็นนักดนตรีเนี่ย มันจะช่วยพัฒนาให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งอันนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่สังคมหรือโลกใบนี้ต้องการมากที่สุดสำหรับเด็กๆในเจเนอเรชันนี้ที่เขาจะโตขึ้นต่อไป ในสังคมที่ทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว คือถ้าเกิดเขาสามารถมีคุณสมบัติได้อย่างนี้ทั้งหมด อยู่ในทีมทำงานเป็นรอเป็น plan เป็น แล้วก็ไม่มีอารมณ์เกรี้ยวกราดสามารถ control ตัวเองได้ มีการวางแผนที่ดีเราก็จะมีทรัพยากรมนุษย์ที่ดี ซึ่งเราก็จะพัฒนาประเทศเราให้ดีขึ้น ทุกๆด้านมันก็จะเจริญขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอะค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันถึงมันจะดูไม่ได้จับต้องได้ขนาดนั้น แต่มันเป็นการพัฒนาคนที่สำคัญที่สุดเลยในโดเมนหนึ่งของมนุษย์ค่ะ